แจ้งมาเมื่อวาน ซึ่งบอกว่าเขาไปที่โรงพยาบาล แห่งหนึ่งอะโรงพยาบาลก็ไม่สามารถที่จะรับได้ เพราะว่าไม่มีห้องปลอดเชื้อใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อวานก็เป็นห่วงเหมือนกันนะว่าเขาจะติดเชื้อนะคะ วันนี้ก็เลย นัดทางคุณหมอนะคะท่าน นายแพทย์สุพจน์ เจ้าของโรงพยาบาลท่านก็ให้ความกรุณาว่าให้มาวันนี้เลยนะคะ อย่างรวดเร็ว แล้วก็ท่านอยากจะขอให้ท่าน นะคะแพทย์หญิงอรวรรณได้สรุปนิดนึงว่าสามารถจะช่วยยังไงได้ แล้วก็เขาจะเป็นแผลเป็นไหมอะไรเงี้ยนะคะเด็กค่ะ สา
เบื้องต้นต้องดูเป็นเคส by case ด้วยค่ะ เพราะว่าแต่ละคนตอบสนองการรักษาไม่เหมือนกัน เบื้องต้นก็คือหมอต้องอาจจะต้อง ทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า scrub burn หมายถึงว่าทำความสะอาดเอาพวกเศษแผลที่ไม่สวยงามออกก่อนให้หมด แล้วก็ดูว่าจริงๆ ตอนนี้จะประเมินได้ระดับหนึ่งในห้องผ่าตัดอะค่ะในการแบบทำความสะอาดเสร็จแล้วหมอ